อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับในคลิปนี้นะครับมาพบกับ สิบ อันดับหม้อทอดไร้น้ำมัน Air Fryer มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยผมจะจัดเรียงจากราคาที่ถูกไปหาราคาแพงนะครับถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ในปัจจุบันการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากขึ้นทำให้หลายคนหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่หลากหลายการเลือกรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ไปจนถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่มีการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องที่ถึงแม้ของบางอย่างจะมีราคาสูงแต่ก็ยินดีที่จะซื้อหาเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ร่างกายซึ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่กำลังได้รับเป็นที่นิยมและกำลังมาแรงอย่างมากนั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องครัวยอดฮิตที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการดูแลสุขภาพและเต็มไปด้วยประโยชน์ด้านการใช้งานทั้งดีและสะดวกตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักการดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันแล้วก็แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำสิบอันดับหม้อทอดไร้น้ำมันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับที่ สิบ Smart Home Air Fryer เครื่องทอดไร้น้ำมันอเนกประสงค์รุ่น เอ็ม วี ศูนย์หนึ่งสี่ เครื่องทอดไร้น้ำมันขายดีขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ความร้อนสม่ำเสมอคงที่ลดไขมันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิกระจายอย่างทั่วถึง อาหารเสร็จรวดเร็ว ปรับอุณหภูมิถึง แปดร้อย องศา แล้วก็มีตะแกรงอาหารเคลือบนอนสติ๊กทำให้ไม่ติดเศษอาหาร อีกทั้งยังถอดแยกออกได้ สำหรับ Smart Home ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ เก้า Haier รุ่น เอช เอ เอฟ เค สองห้า บี สอง หม้อทอดไร้น้ำมันรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีที่มาพร้อมกับ Air Boost เทคโนโลยีที่ทำให้การไหลเวียนของอากาศและอุณหภูมิช่วยทำให้อาหารของคุณสุกได้อย่างทั่วถึง ควบคุมการทำงานด้วยลูกบิดและตั้งเวลาได้นานสูงสุดถึง หกสิบ นาทีตะแกรงเป็นแบบ Quick Clean ที่สามารถถอดทำความสะอาดได้อย่างสะดวก มีระบบการป้องกันความร้อนสูงเกินไป แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบตัดไฟอัตโนมัติปรับอุณหภูมิได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียสเลยครับ ถ้าหากว่าด้วยข้อดีนั้นก็คือทำความสะอาดได้ง่าย ถอดล้างได้สะดวก มีระบบตัดไฟและป้องกันไฟสูงเกินครับ ส่วนข้อเสียก็คือจะไม่มีระบบ Rapid Air ครับ สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท อันดับ แปด ซานเบน Air Fryer เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันขนาดความจุ สามจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ที่พร้อมให้การทำงานรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มีระบบไหลเวียนของอากาศร้อนที่รวดเร็ว ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างสะดวก มีหน้าจออัจฉริยะ แอล ซี ดี เพื่อให้การใช้งานแม่นยำมากยิ่งขึ้น ทำให้เมนูทอดและการอบขนม สามารถถอดล้างได้อย่างสะดวก และง่ายในการทำความสะอาด สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพั พันห้าสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Xiaomi Liren Air Fryer เครื่องทอดไร้น้ำมันเครื่องนี้นั้นมาพร้อมกับเทคโนโลยีการหมุนเวียนอากาศความเร็วสูง ด้วยการใช้อากาศแทนที่น้ำมันร้อน ช่วยให้อาหารออกมาไม่มีน้ำมัน หรือมีน้ำมันน้อย ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก มีความจุถึง ห้า ลิตร สามารถทำได้ทั้งของทอดและการอบขนม มีลมร้อนกระจายทั่วทิศทาง ทำให้อาหารสุกสม่ำเสมอ มีดีไซน์ที่สวยเฉียบแล้วก็ทันสมัย สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนู และมีกำลังไฟถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก Xiaomi Air Fryer หม้อทอดไร้น้ำมันคุณภาพเยี่ยมที่มีเทคโนโลยีการหมุนเวียนอากาศด้วยความเร็วสูง สามารถใช้อากาศแทนที่น้ำมันร้อนได้อย่างดีเยี่ยม ใช้น้ำมันน้อยลงหรือไม่ใช้น้ำมันก็ได้ตามที่ต้องการ ขนาดความจุ สอง ลิตร เหมาะสำหรับ สองถึงสาม คน สามารถควบคุมได้ง่ายถึง ห้า โหมด สำหรับการทำอาหารได้อย่างหลากหลายครับ สำหรับข้อดีคือมี ห้า โหมดสำหรับการทำอาหาร แล้วก็ข้อเสียนั้นนั่นก็คือมีขนาดที่เล็กเกินไปนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท อันดับ ห้า OTTO รุ่น ซี โอ เจ็ดสองห้า หม้อทอดไร้น้ำมัน OTTO ซี โอ เจ็ดสองห้า มีความจุถึง สองจุดแปด ลิตร กำลังไฟ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ สามารถตอบโจทย์คนรักสุขภาพและกังวลเรื่องไขมันได้อย่างดี ไม่มีควัน ทำอาหารได้หลากหลายตั้งแต่ของทอดไปจนถึงอบขนม ปรับอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส ตัวหม้อของรุ่นผลิตจากพลาสติกเคลือบมัน มีประสิทธิภาพในการทนความร้อนสูง อีกทั้งหม้อทอดไร้น้ำมัน OTTO ยังมีการเคลือบสารป้องกันไม่ให้ติดกับภาชนะ มีลิ้นชักทอดและตะกร้าอาหารอีกด้วย สำหรับเครื่องทอดไร้น้ำมันตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ สี่ เครื่องทอดไร้น้ำมัน ยี่ห้อ Philips Essential Airfryer เอช ดี เก้าสองศูนย์ศูนย์ทับเก้าหนึ่ง เป็นรุ่นยอดนิยมที่หลายคนแนะนำหม้อทอดอเนกประสงค์แบบไร้น้ำมันที่สามารถทำทุกอย่างได้ครบครันตั้งแต่การทอด อบแล้วก็คั่ว มีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกใช้งานง่าย ทำงานสะดวกเพียงแค่ตั้งเวลาและปรับอุณหภูมิ เครื่องทอดก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องยุ่งยากด้านการใช้งาน สามารถลดไขมันได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเทคโนโลยี Rapid Air และทำงานได้อย่างรวดเร็วด้วยกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท อันดับ สาม เครื่องทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ Tefal รุ่น อี วาย สองศูนย์หนึ่งแปดหกหก เป็นเครื่องทอดไร้น้ำมันเพื่อสุขภาพที่มาพร้อมกับความจุขนาดใหญ่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม สามารถทำอาหารได้สูงสุดสำหรับ หก คน มีเทคโนโลยี Hot Air เพื่อกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง สามารถทำได้ทั้งเมนูอบ ปิ้ง ย่าง เบเกอรี่ แล้วก็การทอด ตะแกรงทอดมีการเคลือบสารกันติดเศษอาหาร เพื่อการใช้งานที่ราบรื่น สามารถถอดออกได้เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ แล้วก็ให้กำลังไฟมากถึง หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง หม้อทอดไร้น้ำมัน ยี่ห้อ Tefal รุ่น เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์ สอง ดี หกหก เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันดีไซน์สวยที่ช่วยตอบโจทย์คนรักสุขภาพได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับเทคโนโลยีคุณภาพสูง ที่ช่วยให้คุณใช้น้ำมันจนไม่ต้องใช้เลย ความจุขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ขนาดใหญ่และทำอาหารได้มาก สนุกสนานด้วยเทคโนโลยีลมร้อนหมุนเวียน ที่ช่วยให้การทอดอาหารของคุณกรอบ และอร่อยโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมัน Tefal สามารถทำอาหารได้มากถึง แปด รูปแบบ ทั้งอบ ทอด ปิ้ง แล้วก็ย่าง สามารถตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สองร้อย องศาเซลเซียส อีกทั้งยังมีระบบตัดไฟอัตโนมัติในการทำงานด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ในอันดับหนึ่งนั้นก็คือยี่ห้อ Philips AirFryer รุ่น เอช ดี เก้าเจ็ดสองหนึ่งทับหนึ่งหนึ่ง เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันคุณภาพเยี่ยมรุ่นยอดฮิตที่มีนวัตกรรมในการรีดน้ำมันและไขมันส่วนเกินจากวัตถุดิบได้เป็นอย่างดี ลดไขมันได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์คนรักสุขภาพและควบคุมน้ำหนักที่สามารถจะใช้งานได้อย่างหลากหลาย ทำอาหารได้หลายเมนูไม่ว่าจะเป็นการทอด ย่าง เมนูอบ และอื่นๆ อีกทั้งยังมีขนาดกำลังพอดี พกพาและใช้งานได้สะดวก อัดแน่นไปด้วยคุณภาพผสมผสานด้วยเทอร์โบสตาร์ที่ให้ความร้อนที่มีความสม่ำเสมอ อาหารสุกในทุกสัดส่วนและทั่วถึง ทำความสะอาดได้ง่ายเพียงแค่ เก้าสิบ วินาที อีกทั้งยังมีตะแกรงที่เคลือบสารกันติด ป้องกันการใช้งานที่ติดขัดนั่นเองครับสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ต้องบอกว่าของมันต้องมีจริงๆนะครับสำหรับคนรักสุขภาพนั้นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับการดูแลสุขภาพนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ